ร่ำไห้ ภรรยาเอ่ยปากเลิกได้ไหม ชมพู ฟรุตตี้ เปิดใจเส้นทางรักเจ้าชู้มา 30 ปีโดนจับไม่ได้ ชมพู ฟรุตตี้ เปิดใจเส้นทางรักเจ้าชู้มา 30 ปีโดนจับไม่ได้ ช่วงวัยที่เกิดขึ้น ย้อนไปไม่ได้รู้สึกภูมิใจ แต่สำนึกและเสียใจ ชมพู ฟรุตตี้ อดีตนักร้องดัง มาเผยเรื่องราวความรักในรายการ Club Friday SHOW ถึงความสุดเจ้าชู้ตั้งแต่วัยรุ่น เคยเป็นนักล่าแต้ม คบแบบวันไนท์สแตนด์ ไม่ได้ยืดยาวแต่ละคน ไม่ใช่เขาเป็นแต้มเราอย่างเดียว เราก็เป็นแต้มเขาด้วย จดชื่อนามสกุลภูมิลำเนา เราเจอกันที่ไหน เป็นความพิเรนของวัยรุ่น 44 คนที่เราคิดว่าต่างคนต่างได้ อาจเป็นความคิดเราคนเดียวก็ได้ อาจมีบางคนที่เขาคิดจริงจังกับเรา แล้วเขาเสียใจ พบรักนักร้องสาว บุ๋มปุยฝ้าย อดีตนักร้องดังชมพู เผยว่าเราบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเราเจ้าชู้นะ บุ๋มก็บอกว่ารับได้ พอเป็นแฟนกันเขาก็เลิกร้องเพลง ไปเป็นแอร์โฮสเตส เขากลับมาจากบินต่างประเทศ เวลาทั้งหมดของเราให้เขา เราคิดว่าเขาไม่รู้สึกอะไร จนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เพิ่งรู้ว่าเขาไม่แฮปปี้มาตลอด เมื่อเขาลาออกจากแอร์ เพิ่งได้เห็นเขาร้องไห้ เขาบอกให้เจ้าชู้มา 30 ปีแล้ว เลิกได้ไหม ในใจเราคิด ฉันเลิกมาตั้งนานแล้ว มีลูกสาวโตแล้วด้วย เราเพิ่งคิดได้ มันคือความผิด เราสร้างความเจ็บใจให้คนขนาดไหนเรายังไม่รู้เลย บุ๋มเขามาพูดเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วก็ร้องไห้ ยอมรับว่าตกใจ เพิ่งรู้ว่าแฟนไม่แฮปปี้ที่เราเจ้าชู้ อาจจะดูผมปกติบ้าง ไม่ปกติบ้าง แต่ผมคิดว่าความเจ้าชู้ที่เป็นข้อเสียของเรา แต่จะไม่ไปสร้างปัญหามีใจให้คนอื่น มีทางเลือกที่สอง พอเรามั่นใจต่อให้มีทางเลือก เราก็ไม่เลือก เรามั่นคงขนาดนั้น เพราะเขาคือคนที่เราเลือกแล้ว เขาดีที่สุดแล้ว เราก็คิดว่ามันน่าจะจบ วิธีคิดเราเป็นแบบนี้ พอเขามาร้องไห้ เพิ่งรู้ว่าเขาไม่แฮปปี้เลย เราก็คิดได้ กลายเป็นจุดเปลี่ยน พอคบกันแล้ว แต่มีเงื่อนไข บุ๋มบอกว่าพี่ไม่มี แต่เขามี ชมพูได้บอกว่า หลังจากที่เป็นแฟนกัน เขามาถามพี่ว่ามีคนมาบอกว่าพี่เจ้าชู้ เราก็เลยบอกว่าพี่เจ้าชู้จริงๆ แต่ถ้าถามว่าเจ้าชู้แค่ไหนพี่ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็บอกเขาว่าพี่เลิกเจ้าชู้ไม่ได้ ถ้าให้เลิกเจ้าชู้เราเลิกกันไปเลยดีกว่า บุ๋มบอกว่าพี่บอกโอเค ลองคบกันในสถานะแบบนี้ไปก่อน แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันไม่โอเคเราจะบอก ถามว่ามีคนแซวพี่ว่าในชีวิตคู่ของพี่จะมีดอกไม้ริมทางตลอดเวลา ชมพูได้ตอบว่าความคิดของพี่คือรับผิดชอบในสิ่งที่ควรรับผิดชอบให้ดี สิ่งอื่นๆไม่ได้สำคัญ ถามว่าพี่บุ๋มรับได้ยังไง บุ๋มได้บอกว่าหลังจากที่เราโอเครับข้อเสนอนั้น แล้วระยะเวลาต่อมาพี่ไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรเข้ามาสะเทือนเรา มันไม่มีข่าวเข้าหูเลย เขาอาจจะบริหารจัดการดีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาปฏิบัติกับเราเหมือนเดิม ตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตคู่เคยมีที่พี่บุ๋มจับได้ไหม บุ๋มบอกว่าถ้าก่อนหน้ามีโซเชียลจะไม่มี มีแต่เพื่อนโทรมาบอกเฉยๆ